เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2568 นายสมบูรณ์ปัญญาธนกร นายกเทศมนตรีเมืองควนลัง เป็นประธานในพิธี ถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ห้องประชุมส้มโอหอมควนลังชั้น 5 สำนักงานเทศบาลเมืองควนลัง โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลเมืองควนลัง หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล พนักงานจ้าง ประธานชุมชน และประธานอาสาสมัครแกนนำสุขภาพเทศบาลเมืองควนลัง ทั้ง 41 ชุมชน เข้าร่วมพิธี เพื่อถวายความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และร่วมกันลงนามถวายความอาลัย เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ และร่วมกันบันทึกภาพหมู่ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี